สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่กับเรา สาม คนนะครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเรื่องเชลซีครับ
ผมโค้ชอาร์ตทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับมาพบกับเรื่องราวของบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ วันนี้เนี่ยเราหยิบยกหนึ่งในสโมสรที่ต้องบอกว่าทำผลงานไม่ค่อยตรงตามเป้า
ครับ
นะครับ ไม่ค่อยถูกใจแฟนบอลสักเท่าไหร่ นั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อนาคตของโอเล่กุนนาโซชา
อืม
นะครับ จริงๆฤดูกาลที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่แมนยูมีหลากหลายอารมณ์
อือฮึ
นะครับ มีทั้งโอ้โหผิดหวัง มีทั้งอารมณ์ที่คืนสู่จุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็มีทั้งจุดที่ผิดหวังกับผลงานในช่วงปลายฤดูกาลอีก
คือมันมีช่วงพีคตรงที่ว่าพลิกนรกที่ปารีส
อืม ครับ
ครับ
อันนั้นคือจุดพีคสุดของโอเลกุน่าโซชา
อืม
อืม
กับแมนยูไนเต็ดในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าตั้งแต่ได้รับสัญญาถาวรมาเนี่ย
ครับ
ผลงานมัน drop ลงชัดเจน โดยเฉพาะใน
อืม
สองนัดสุดท้ายของเกมลีกที่โดนวิจารณ์หนักเป็นพิเศษนะครับ
ครับ
อืม
ทั้งการเสมอกับฮัตเดอร์สฟิลด์ที่ตกชั้นไปแล้ว ในนัดรองสุดท้าย แล้วก็นัดปิดซีซั่นเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับคาร์ดิฟซึ่งก็ตกชั้นแล้วเช่นกันแต่ว่าแพ้ในโอลด์แทรฟฟอร์ด
อืม
ศูนย์ต่อสอง จนโดนแฟนบอลในสนามเนี่ยโหไล่แบบหนักหน่วงเลยทีเดียว
อืม
ครับ ก็คือเป็นผลงานที่มันสุดช็อกนั่นเองกับการแพ้ในบ้านเป็นการทิ้งทวนนะครับ
อืม ครับ
อืม
แล้วเราจะมาพูดกันถึงบทสรุปกันนิดนึงว่าซีซั่นนี้ สามสิบแปด นัดของแมนยูไนเต็ดนะครับ ได้ไป หกสิบหก แต้ม
อืม
อืม
ถือว่าเป็นแต้มที่น้อยสำหรับแมนยูไนเต็ดเลยนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าเราลองไปเทียบ คือจริงๆก็ไม่อยากจะเทียบ แต่ว่าก็ต้องเทียบกับอันดับหนึ่งของตาราง ซึ่งก็คือแมนซิตี้
อืม
เก้าสิบแปด แต้ม
อืม
โอ้โห
สามสิบสองคะแนน
สามสิบสอง คะแนนที่นี่คือส่วนต่างจากจ่าฝูง
ครับ
เออ
แล้วถ้าไปวัดกับซีซั่นที่แล้ว มันคือมาตรฐานที่ drop ลงด้วย
อืม
ปีที่แล้วแมนยูไนเต็ดจบอันดับสอง
ครับ
มี แปดสิบเอ็ด คะแนน เท่ากับว่าก็น้อยกว่าซีซั่นที่แล้วถึง สิบห้า แต้ม
อื
โอ้โห
ม ตอนนี้มันเลยเกิดเป็นคำถามแล้วนะครับคุณผู้ชมว่าการแต่งตั้งโอเล่กุนนาโซชาขึ้นมารับหน้าที่ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถาวรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกหรือเป็นสิ่งที่ผิด
อืม คือโอเคแหละว่าเขาอาจจะเพิ่งได้สัญญาถาวร
ครับ
อืม
ถ้าจะมองแบบนั้นว่าคิดปลด มันก็อาจจะยังเร็วเกินไปไหมแต่มันก็ห้ามไม่ได้เช่นกัน
ครับ
โดยเฉพาะบทวิเคราะห์ทางสื่อต่างประเทศที่เขา
อืม
เล่นประเด็นนี้เป็นพิเศษเป็นพิเศษนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ตั้งข้อสงสัยเปรียบเทียบผลงานให้เห็นกันเลย
อืม
แล้วแล้วไม่ไม่ใช่แค่สื่ออย่างเดียวนะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเราจะเริ่มเห็น มีแฟนบอลใช้คำว่ายังไม่ใช่ส่วนใหญ่นะ แต่เริ่มมีบ้างแล้วที่แบบ
อ่าอ่า
มีบางส่วน
ครับ
ที่แบบว่าก็เฮ้ยปลดเถอะมีเหมือนกันเล็กๆน้อย
อืมอืมอืม
อืมนะครับวันนี้เราจะรวบรวมภาพรวมทั้งหมดมาให้ดูกันตลอดระยะเวลาในการทำงานในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของโซชา
ครับ
ห้าเดือนที่ผ่านมานะครับมีมาช่วงหลังๆเนี่ยผลงานไม่ค่อยสู้ดีอย่างที่เล่าไปสิบเกมทุกรายการชนะได้แค่สองนัด
ๆครับ
ครับ
นะนี่จึงเป็นหนึ่งในสาเหตุที่แฟนบอลออกมาเริ่มมีกระแสขับไล่นะครับเริ่มมีมาแบบบางๆว่าโซชาเอา
อืม
อืม
นะเริ่มมีมาบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปเทียบสถิติก่อนแล้วก็หลังที่โซชาได้รับสัญญาถาวรกับแมนยูก่อน
ครับอันซ้ายเนี่ยคือก่อนได้สัญญาถาวร
ครับ
แล้วก็อันขวานะครับคือหลังจากที่ได้สัญญาถาวร
อืม
ครับ
ช่วงตอนที่ยังไม่ได้สัญญาถาวรนะครับท่านผู้ชมสิบเก้านัดชนะสิบสี่
อืม
เสมอสองแพ้แค่สามยิงได้สี่สิบประตู
ครับ
เสียสิบเจ็ดประตูแล้วก็คลีนชีทถึงเจ็ด
อืม
แต่หลังจากที่ได้สัญญาถาวรไปสิบเกมของโอเลกุนนาโซชาสถิติมันฟ้องครับท่านผู้ชม
อืม
ชนะสองเองครับจากสิบเสมอสองแล้วก็แพ้ถึงหกยิงได้แค่เจ็ดลูกเสียสิบแปดประตูแล้วสิบนัดหลังสุดเนี่ยไม่มีคลีนชีทเลยครับ
อ
คือืมันเป็นทำไมมันถึงได้ต่างกันขนาดนี้
ม
อืม
อืม
ทั้งๆที่เป็นทีมทีมเดียวกัน
อืม
ถ้าถ้าเราถ้าเราจะพูดถึงอ่ะเอาตอนที่มูรินโญ่ยังอยู่ก่อนออกด้วยเท่ากับว่าซีซั่นนี้มีสามช่วง
ครับ
อืม
ช่วงที่แย่ช่วงที่ดีแล้วก็ช่วงที่แย่
เออ
ขึ้นลงขึ้นลงเป็นกราฟเลย
อ่าอ่าอ่า
ครับมันเป็นอารมณ์ที่สวนทางกันแล้วสถิติก่อนและหลังเนี่ยหน้ามือเป็นหลังมือเลย
และเอาเปอร์เซ็นต์ชนะแล้วกันเอาตอนก่อนแต่งตั้งตอนที่โซชาเข้ามาคุมเจอกับคาร์ดิฟในนัดแรกที่ชนะ
ครับ
ห้าหนึ่ง จนถึงนัดก่อนที่จะได้สัญญาถาวรเนี่ยชัยชนะเนี่ยเขาเก็บได้ถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์
อือหือ
อืม
แต่ว่าพอสิบนัดหลังสุดที่พอแต่งตั้งไปแล้วในทุกรายการเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
น้อยมาก
อันนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เห็นเลยนะครับ
อืมนะคือจำกันได้นะเราเคยคุยกันเรื่องประเด็นนี้มาแล้วรอบหนึ่ง
นะ
ครับ
นะครับตอนนั้นเนี่ยเรามานั่งคาดเดากันว่าช่วงโปรแกรมที่มันฮาลือโหดของแมนยูไนเต็ด
อืม ครับ
นะครับช่วงประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์
อืม
มีนาคมนะครับที่มีโปรแกรมเจอกับโอ้โหทั้งบาร์ซ่าเจอกับทั้งทีมบิ๊กซิก
อืมอืม ครับ
ในกลุ่มด้วยกันเราก็ลองคาดการณ์กันว่ามันมีทั้งผลดี
อืมอืม
และมันก็มีทั้งผลเสียเพราะว่าถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณทำผลงานได้ดีในช่วงโปรแกรมโหด
ครับ
นั่นคือคุณได้รับคำชมไปแบบเต็มที่เลย
อืมอืม
ครับ
แต่พอมาเป็นแบบนี้นะครับสถานการณ์มันคือส่วนที่เลวร้ายที่สุดที่เราเคยคาดการณ์เอาไว้
ครับคือต้องต้องต้องบอกแบบนี้นะว่าตอนที่โซชามาคุมใหม่ๆช่วง
อืม
อืม
แรกโปรแกรมยังเบาอยู่
อืม
ตอนที่ชนะรวดแรกๆเนี่ยคนยังไม่ตั้งข้อสงสัยยังไม่ได้แบบว่าชื่นชมอะไรเยอะมาก
อืม
ครับ
เพราะโปรแกรมมันมันมันเหมาะสมที่จะชนะแต่
อืม
ครับผม
มันมีช่วงหนึ่งที่แมนยูไนเต็ดเจอทีมใหญ่ก็ล้มได้ เจอท็อตแนมฮอสเปอร์บุกไปชนะได้
ครับ
อืม
ฟุตบอลทั่วยุโรปก็ถือว่าทำผลงานได้โอเค
ครับ
อืม
พลิกนรกที่ปารีสตอนนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่แมนยูโปรแกรมหนักเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็ฟอร์มดีต่อเนื่อง จนมาได้สัญญาถาวรและคราวนี้
อืม
กลับมา loop เดิมคือเจอโปรแกรมหนักอีกรอบ
อืม อ่
ครับ
แต่คราวนี้เจอโปรแกรมหนักหลังได้สัญญาถาวรเนี่ยผลงานมันไม่เหมือนเดิม
า
ครับ
อืมเรามีสถิติให้ดูนะครับท่านผู้ชมเราไปดูสถิติ
อืม
เก้า เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก
ครับ
แล้วเราจะเห็นสถานการณ์ของโซชาทำไมมันถึงย่ำแย่มาก
อ่า เราดูตามนี้เลยนะครับ เก้า เกมในพรีเมียร์ลีกหลังสุดนะครับ นับตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคมเป็นต้นมานะครับ
อืมอืม
แต้มเก็บได้แค่ แปด เฉลี่ยแล้วนัดเราไม่ถึง หนึ่ง แต้ม
ครับ
อืม
โอเค โปรแกรมหนัก มีแชมเปี้ยนลีกมาคั่นอย่างที่บอก แต่ว่าการที่เก็บได้แค่นัดเราไม่ถึง หนึ่ง แต้มเนี่ย
อืม
มันถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลปัญหาในเบื้องหลังจะมีอะไรก็ตามนะครับ
อืม
Goal difference หรือว่า ประตูต่างได้เสียนะครับ ลบถึง เก้า แสดงว่ายิงแทบไม่ได้เลย
อืม
แต่เสียบ่อย
อืม
expected goal นะครับ หรือว่าลูกที่ คาดว่าน่าจะเป็นโอกาสทองโอกาสที่แบบโอกาสทองของแมนยูไนเต็ด
อืม ครับ
ในเก้า เกมมีแค่ สิบสองจุดห้า ครั้ง
อื
แล้วในทางกลับกันจังหวะโอกาสทองของคู่ต่อสู้
ม
ครับ
ที่
มีต่อแมนยูไนเต็ด
ล่อเป้าใส่แมนยูเนี่ย
อ่า
สิบสองจุดสาม มันห่างกันนิดเดียวเองอ่ะ
โอ้โหใกล้เคียงกัน เออแค่ ศูนย์จุดสองเอง
ใช่
นะครับ
มันมันไม่ไม่ดีเอาเสียเลยนะครับ ใน เก้า เกมเท่ากับว่าคุณโดนล่อเป้าใน
อืม
เก้า เกมถึง สิบสอง ครั้งอ่ะ คุณก็มีโอกาสที่เสียประตูแทบทุกนัดอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
อืมนะครับอันนี้คือสถิติที่ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นใน
นะครับ
เก้า นัดหลังสุดของพรีเมียร์ลีก
ครับ
มาดูบทความของทาง Daily Mail บ้างนะครับ เราต้องขอขอบคุณบทความแล้วก็คอลัมน์นี้
ครับ
ครับ
นะข้อมูลเนื้อหาดีมากนะครับ ออกมาแสดงความคิดเห็น บอกว่า แมน ยูไนเต็ด ครับควรจะปลดโซชาด้วย เหตุผลต่อไปนี้
โอ้โห
อ่า ข้อแรกครับ แน่นอนว่าผู้เล่นชุดนี้มีหลายคนที่ต้องโดนโละออกจากทีมแล้วต้องใช้เวลาในการสร้างทีมขึ้นมาใหม่แต่
ครับ
Daily Mail ครับเขามองต่างเขาไม่เชื่อว่าโซชาดีพอที่จะรับมือกับงานที่มันเป็นโครงการใหญ่ขนาดนี้ได้
คือสื่ออื่นๆนะครับเขาจะมีแค่ตั้งคำถาม
อืม
เหมือนกับชื่อหัวรายการของเราว่า
อืม
ปีศาจแดงคิดถูกหรือผิด
ครับ
อืม
ที่ตั้งโซชาถาวรเขายังกักกักไว้อยู่
อืม
แต่ Daily Mail นี่มาแบบโหดสุดขีดเลย
ย้ำอีกครั้งนึงว่า Daily Mail นะครับ เขาใช้คำว่าแบบว่าโซชาไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับงานนี้เลยอ่ะ
เขาใช้คำว่าควรจะต้องปลดเลย
อืม อืมอืมอืม
อ่า
มาดูเหตุผลของเขากันนะครับ ก็อย่างแรกก็คือ Daily Mail ไม่เชื่อว่าโซชาดีพอที่จะรับมือกับงานใหญ่แบบนี้
อืม
แม้ว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยจะสวยงามนะครับ สิบเอ็ด เกมแรกชนะ สิบ เสมอหนึ่งในทุกรายการ แต่ว่าผลงานแพ้คาร์ดิฟกับเสมอฮัดเดอร์สฟิลด์เนี่ย Daily Mail มองว่ามันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้
อืม
นะครับทีมชุดนี้เล่นได้ไม่คุ้มค่าเหนื่อย คาร์ดิฟเนี่ยเสียค่าเหนื่อยต่อแต้มนะ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ปอนด์
อืม
ครับ
ใช้เงินจำนวนนี้ต่อหนึ่งแต้ม
ครับผม
แต่ว่าแมนยูเนี่ยเสียค่าเหนื่อยมากสุดเลยนะครับต่อหนึ่งแต้มเนี่ยใช้ถึง
อืม
เก้าหมื่นเก้าพันกับอีกสิบปอนด์
อืม เกือบสี่เท่าตัว
ครับ สิ่งที่เขากำลังจะบอกก็คือ หนึ่ง โซชา คือเขาก็พูดมาตั้งแต่หัวแล้วว่าเขาเชื่อว่าโซชาไม่เหมาะสม สอง Daily Mail กำลังจะบอกว่านักเตะของแมนยูไนเต็ดเองก็เล่นไม่เหมาะสมกับค่าเหนื่อยเช่นกัน
ใช่ครับ
ซึ่งสองอย่างนี้เราก็จะเห็นโซชาพูดมาตลอดว่า ต้องยกเครื่องใหม่
อืม
อืม
ต้องมีการยกเครื่องใหม่ เป็นต้องใช้เวลาสร้างทีม
อืม
แล้วทุกคนรู้ดีว่าบางที ปีเดียวอาจจะไม่ใช่คำตอบที่แมนยูไนเต็ดจะกลับมาได้เลยแบบทันท่วงที อาจจะต้องสองปี
อืม อืม
สามปีหรือมากกว่านั้นไม่มีใครรู้
อืม
ซึ่งการที่จะล้างบางทีมเนี่ยมันต้องยอมรับนะครับว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ้โห
บางทีอาจจะจับผิดจับถูก Daily Mail เขาก็เลยมองว่า
ครับ
ถ้าจะหาคนมาเจอกับสถานการณ์ที่ยากขนาดนี้
เออ มาล้างบางอย่างเงี้ย
Daily Mail มองว่าปีศาจแดงควรจะเป็นโค้ชคนอื่นที่มีความเก๋า
อืม
อืมอืม
แล้วก็รับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้
อืม
แต่ว่าโซชาก็ต้องยอมรับว่าประสบการณ์มีไหมมีแต่อาจจะยังไม่ปึกมากถ้าเทียบกับงานใหญ่ที่รออยู่
อืม ใช่คือเขาคงมองว่าผมเดาในสิ่งที่เรเมล
อืม
จากที่อ่านด้วยแล้วก็เดาใจที่สิ่งที่เขาเขียนนะครับ ก็คือเขาคงมองในเรื่องของ
ครับ
เขายังไม่เห็นภาพชัดเจนว่าถ้าโซชาได้รับโอกาสจริงๆ มันจะเป็นไปในทิศทางไหน คือเขายังไม่เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนนั่นเอง
อืม
ในสิ่งที่
อืม
เดลิเมลเขาตั้งคำถามไว้
อืม
ครับ
ครับคือถ้าอยากรู้ว่ายากขนาดไหนเนี่ยเราลองย้อนประวัติของแมนยูไนเต็ดนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอำลาทีม
อือหือ
มันมีการผ่าทีมมันมี
อืมอืม
กี่รอบแล้ว
การ คว้านักเตะคนอื่นๆเข้ามาเสริมทัพหลายต่อหลายราย แมนยูไนเต็ดนะครับใช้เงินในช่วงที่ตั้งแต่ท่านเซอร์อำลาไปเนี่ยโอ้โหมากมายมหาศาล แต่ก็ยังไม่สามารถกลับคืนมาสู่การลุ้นแชมป์ได้แบบเต็มตัวสักทีหนึ่ง
ก็จุดนี้นะครับมันก็มีทั้งมุมที่มีเหตุผล
อืม
ครับ
แต่ก็ถ้าใครจะมองต่างกับข้อนี้ของ Daily Mail ก็มองได้นะครับเพราะว่า
อืม
ก่อนจะมาถึงโซชาแมนยูใช้โค้ชเก่าๆก็หลายคนนะ
ครับ
อืม
ลุยส์ฟานเกา
อืม
โชเซ่มูรินโญ่แต่ถามว่าสองคนนี้ซื้อแล้วปังทุกคนไหม
อืม
มันก็ไม่ใช่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อืมอืม
ยุคฟานเกาเนี่ยเทกระจาดเลยซื้อตัวเพียบเพราะว่าไม่ได้เล่น ยู ซี แอล
อืม
แต่ถามว่ามีใครบ้างที่อยู่ยาวเป็นตัวจริงจนถึงตอนนี้ น้อยมาก
อืม
ดังนั้นผมว่าบางทีความเก๋าอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่คำตอบทุกอย่าง
ครับ
อืมอืม
สำหรับเรื่องนี้
แล้วก็ในมุมของที่เดลิเมลพูดมา
อืม
ผมว่าเขาก็มีเหตุผลของเขานะ แต่จริงๆผมว่ามันก็มีข้อแย้งเหมือนกันตรงที่
ใช่ใช่มีเหตุผลเหมือนกัน
จริงๆแล้วเรายังไม่ได้เห็นโซชาทำผลงานทำงานของตัวเองแบบเต็มๆเลยด้วยซ้ำ
ถูกครับถูก
อืม
คือ
ครับ
อืม
บางทีอาจจะเป็นการที่เดลิเมลไปรีบตัดสินเกินไปหรือเปล่า
อื
อืมอืมอืม
นะอันอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราอาจจะตั้งคำถามตรงนี้กับเดลิเมลได้เหมือนกัน
มอืม
คือมันมันมันมองได้สองมุมจริงๆ
อืมอืมอืมนะครับอันนี้คือข้อแรกนะ
ใช่ อืม ครับ
ข้อต่อมาครับนอกจากนั้นการที่สโมสรนะกำลังจะมีการแต่งตั้ง ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่
อืม
ครับ
นะครับมีชื่อของสองคนที่เป็นอดีตเด็กเก่าอย่างเฟลตเชอร์
อืม
แล้วก็เฟอร์ดินานด์เข้ามาดูแลเรื่องงานนี้ซึ่งเมลก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เหมาะสม
อืม คือ Daily Mail เขาให้น้ำหนักมาที่เรื่องของประสบการณ์เยอะมากเลย
ครับ
ว่าคนที่จะมารับบทบาทบริหาร
อืม
ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเนี่ย
อืม
ครับ
เขาเน้นลูกเก๋าเป็นหลัก ซึ่งอันนี้จริงๆก็เข้าใจเหตุผลนะ ว่าคนที่ทำหน้าที่บอร์ดบริหารเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะปัจจุบันเนี่ยเอ็ดวูดเวิร์ดทำควบสองอย่างเลย
ครับ
ธุรกิจก็ต้องดูแล
อืม
ในเชิงเทคนิค
ครับ
ก็ต้องดูแลเช่นกันแมนยูเลยมีข่าวว่าจะให้เอ็ดวูดเวิร์ดที่โดนแฟนบอลวิจารณ์หนักเนี่ย
ครับ
ไปทำธุรกิจอย่างเดียว และในแง่ของเหตุผลเชิงฟุตบอล เดี๋ยวหาคนเข้ามา ที่ผ่านมาก็ชื่อเหมือนที่บอกเลย ดาเรนเฟลเชอร์
อืม
อ่า ริโอเฟอร์ดินานด์
ครับ
แต่สองคนนี้ก็อาจจะยังไม่เคยผ่านประสบการณ์งานบริหาร
ใช่
Daily Mail เขาก็เลยมองว่า เอ๊ะ ถ้าจะเอาเด็กเก่าจริงๆ
อืม
ที่รู้เรื่องฟุตบอลน่ะ
อืม
ไปเอาเอ็ดวินฟันเดอร์ซาที่
อ่า
ครับ
ทำบทบาทนี้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมดีหรือเปล่า
อืม
ใช่ เพราะว่าอันนี้ทำมาแล้วเป็นหลักปีแล้วล่ะ คือเริ่มเริ่มรู้ทิศทางแล้ว แล้วก็เห็นด้วยว่าอาแจกมีทิศทางในการเสริมทัพการปั้นดาวรุ่งมีทิศทางในการสร้างทีมที่ชัดเจนอ่ะ
อืม
ใช่ใช่
ครับคือฟานเดอร์ซาเนี่ยมีส่วนนะครับกับการไปดึงเอาแฟรงกี้เดยอง
อ่า
อ่า
อ่าไปการการไปดึงเอามัสไทเดลิก
ครับ
นะครับฟานเดอร์บีกเป็นคนที่ทำให้ดูซานทาดิชกลับมาคือฟื้นคือฟื้นคืนฟอร์มอีกครั้งหนึ่งดังนั้นเราเห็นผลงานที่มันเป็นรูปธรรมมากกว่า
ครับ
มากกว่าที่จะไปเสี่ยงกับเฟชเชอร์มากกว่าที่จะไปเสี่ยงกับเฟอร์ดินานด์อันนี้คือมุมที่เมลกำลังจะสื่อให้เห็นอยู่
คือเข้าใจว่าสโมสรต้องการคนที่เป็นคนในสโมสรจริงๆ
อืม
อืมอืม
ครับ
ซึ่งฟานเดอร์ซาเองก็เป็นอดีตนักเตะเหมือนกัน แล้วมีประสบการณ์มากกว่า
อืม
ทำไมไม่ไปคุยกับคนนี้
อืม
เคยมีข่าวนะครับ
อืม
แต่เหมือนกับแมนยูไนเต็ดก็ไม่ได้จริงจังกับฟานเดอร์ซามากเท่ากับข่าวตอนนี้ที่ออกมาว่าจริงจังกับดาร์เรนเฟลเชอร์
อืม
หรือคิดอีกมุมหนึ่งไหม
อืม
อืม
เพื่อแมนยูอาจจะเคยติดต่อแต่เอืวินฟันเดอร์ซาไม่อยากมาเองหรือเปล่า
อ ม อืมอืมอืม
อ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้
เพราะทิศทางกับอาแจ็กซ์มันก็กำลังไปได้สวย
อันนี้ก็เป็นไปได้ ครับคือเรื่องของผู้อำนวยการกีฬาของแมนยูเนี่ยเขาเคยติดต่อคนที่เป็นระดับปรมาปรมาจารย์ครั้งหนึ่งแล้วก็คือมอนชี่
อืมอืม มอนชี่อืม
หลายคนน่าจะจำกันได้แต่ในกรณีของมอนชี่มอนชี่ไม่มา
ตอนนี้ อืม
แล้วกลับทีมเก่าด้วย
เออคือมอนชี่ไม่เลือกแมนยูไนเต็ดไม่รู้ว่าจะเป็นเหตุผลใดๆก็ตามนะครับแต่เขาก็พยายามแสดงให้เห็นแล้วแหละว่าเอ้ยเขาก็อยากจะได้คนที่รู้เรื่องตรงนี้แต่ถ้ามันไม่ได้แล้วอ่ะ การเลือกคนที่รู้วงในของสโมสร
ครับ
อาจจะเป็นคำตอบหรือเปล่าจุดนี้ก็คือจุดที่เดลิเมลยกขึ้นมา
อืมอืม อืม
แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอ่านเจอกระแสแฟนบอล
ครับ
สมมติถ้าตอนนั้นไม่ได้ตั้งโซชาคุมถาวร
อืม
เอากุนซือคนอื่นมาไอ้ตำแหน่งผู้ในการฝ่ายเทคนิคเนี่ยเฮ้ยโซชาอาจจะเหมาะเหม่งเลยนะ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าโซชาเอง เขาเริ่มจับงานโค้ชไปแล้วอ่ะ
อืมอืม
อืม
ผมว่าเขาอาจจะไม่ได้มาเดินสายนี้
อาจจะแบบว่าไม่ได้อยากเป็น
อืม
อืมอืม
นะครับ
ไม่ไม่งั้นเขาก็อาจจะต้องทำงานในแนวนี้ไปตั้งแต่แรกแล้วเขาจะไปคุมที่โมทำไมใช่ไหมครับผม
ครับ อืมอืม
อืม
เลยมองว่าตัวเขาอยากเป็นโค้ชมากกว่าโซชา
อืมอืม
อืมนะครับอันนี้คือสองเหตุผลที่ทาง Daily Mail ยกขึ้นมาว่าเพราะเหตุใดทำไมถึงควรปลดโอเลกุนนาโซชา
ครับ อ่า
ครับ
อ่านะครับก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็ยกบทวิเคราะห์มานำเสนอนะขณะเดียวกันครับเท่านั้นไม่พอ
ครับ
Daily Mail ยังมีแนะนำด้วย
จัดเต็ม
จัดเต็มเลย
เออนะครับคือออกมา บอกว่าควรจะปลดไม่พอมีแนะนำให้แมนยูไนเต็ดนะครับหันไปคว้าตัวคนนี้ครับ มาริซิโอโปเชตติโน่ของท็อตแนมฮอสเปอร์
พี่พอช
โอ้โห ดูจากสีหน้านี่กำลังยิ้มแย้ม
เออ
<laughs> กำลังอยู่ในช่วงเมาความสุข
เออ
เข้ารอบ ชิงชนะเลิศศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ครับ
แล้วเป็นครั้งแรกของสโมสรด้วยอ่ะ
แล้วมันมีมูลตรงไหนรู้ไหมมันมีมูลตรงที่ว่า
อืม
โปเช็ตติโน่ให้สัมภาษณ์
เออ
ถ้าสเปอร์เป็นแชมป์ยุโรปได้ อาจจะออกจากสเปอร์
เออ
เออ
แล้วก็อาจจะเข้าไปคุยกับแดเนียลเลวีประธานสโมสรของสเปอร์เกี่ยวกับเรื่องนี้โอ้โห
เอออันนี้คือพูดไว้ตั้งแต่แบบตอนเข้าชิงใช่ไหม
อ่า
ก็เลยรู้แล้วว่ามีโอกาสที่จะได้แชมป์คือถ้าทำได้ก็อาจจะ
เขาเขาพูดก่อนเจออาแจ็กซ์เลกสอง
อ่ะพูดก่อนด้วยใช่ไหม
อืมอืมอืม
พูดก่อนด้วยครับ
อ่ะไอ้บทสัมภาษณ์ตัวตัวแรกที่บอกว่า อาจจะลาออกเลย <laughs> ถ้าเกิดว่าได้แชมป์เนี่ย แต่ว่าตัวที่สองที่พูดอ่ะเป็นตัวที่พูดตอนก่อนเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลใน
ครับ
อืม
พรีเมียร์ลีกคือเขาก็พูดต่ออีกอย่างว่าเฮ้ยแต่เขาวางแผนว่าจะไปคุยกับแดเนียลเลวีแล้ว
อื
อ่า
คือเขาคงจะ
ม
ไม่ฉลาดเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าจะไปหาความท้าทายใหม่แต่ไม่มีแผนอะไรเลย
อืม อืมอืม
แต่เขาไม่ได้พูดเชิงปิดโอกาสว่าอยู่กับสเปอร์ต่อนะแต่เขาแค่ต้องการเข้าไปคุยกับแดเนียลเลวีแล้วหา แผนที่ชัดเจนว่าถ้าอยู่สเปอร์ต่อ ขอแผนงานที่ชัดเจนอย่างเช่นคุณจะสู้กับแมนยูสู้กับซิตี้สู้กับเชลซีสู้กับลิเวอร์พูลที่เงินหนาเนี่ย
อืม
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 คุณมีตรงนี้ที่จะสู้อะไรบ้างล่ะถ้ายัง
จ่ายไหวหรือ
อืม
เหมือนเดิม
เปล่า
ถ้ายังเหมือนเดิมทุกอย่างเขาก็มองว่าโปรเจกต์อะสู้กันไม่ได้อยู่แล้ว
อืมอืมนะครับอันนี้คือเราลองวิเคราะห์กันดูว่าสไตล์ฝีไม้ลายมือของโปเชตติโน่ถ้าได้
เออ
มาคุมแมนยูไนเต็ดจริงๆ
อืม
อืม
คิดว่าเป็นไง
ผมว่า ผมว่า work อยู่แล้วล่ะ
อืม
ว่ากันตามหลักจริงๆไม่ต้องเป็นแมนยูก็ได้ ทีมไหนก็ตามทั่วยุโรป ถ้าเขาสามารถเลือกโค้ชอย่างโปเช็ตติโน่ไปคุมได้ผมว่าเกือบทุกทีมตกลง
อืม
อืม
ตอนที่เรอัลมาดริดยังไม่ได้ซินดินซีดานกลับมาคุมก็เคยมีข่าวอยากได้ตัวโปเช็ตติโน่
ครับ
จริงอยู่แหละว่าที่ผ่านมาพอชเก่งและ และอาจจะมีข้อด้อยตรงที่ว่ายังไม่เคยสัมผัส trophy แต่ผมเชื่อว่ากุนซือสักคนหนึ่งอ่ะมันต้องมีก้าวแรกเสมอ
อืม
ชิงกับลิเวอร์พูลโอกาสก็ ห้าสิบ ห้าสิบ
ครับ
อาจจะเป็น trophy แรกของเขาก็ได้
เป็นไปได้
และผลงานของโปเช็ตติโน่ที่พิสูจน์กับสเปอร์มาหลายปีอ่ะมันพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเป็นโค้ชที่เก่งจริง
อืม
เก่งในแง่ของการที่ เสริมทัพก็ไม่ค่อยได้เสริมแต่พัฒนาดาวรุ่ง
เออ
จากที่มีอยู่ให้มันสามารถต่อกรกับทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกได้
อืม
ยู ซี แอล ก็ได้โควต้าตลอดเวลาเพราะฉะนั้นฝีมือของโปเช็ตติโน่เนี่ย มันเก่งอยู่แล้วครับมันได้รับการยอมรับอยู่แล้ว
ซึ่งซึ่งที่ที่ปีเตอร์โบ๊ทพูดมาเมื่อสักครู่นี้เรื่องของ
อืม
ที่ว่าทำทีมโดยไม่ต้องมีทุนเยอะเนี่ย
อืม
ผมว่าที่ผ่านมาเขาทำได้ดีนะแต่เห็นสัมภาษณ์ล่าสุดเขาไหมที่เขาบอกว่าเขาจะไปคุยกับแดเนียลเลวีเพื่อให้โปรเจกต์มันยักษ์ขึ้นเพื่อที่ได้สู้กับทีมใหญ่ในลีกได้ดีขึ้นอ่ะ
อ่า
ครับ
มันแสดงเห็นว่าเขาต้องอาจจะต้องการไปอีก step หนึ่งของตัวเองเหมือนกัน
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าจะทำทีมในงบที่จำกัดอย่างเดียว
อาอารมณ์
อยากไปลอง ที่งบมากกว่าเดิมอ่ะ
อารมณ์เหมือนกับว่าถ้าเปรียบกับฟอร์มูล่าวันนะ
เออ
โปเช็ตติโน่อาจจะเป็นแบบลูอิสแฮมิลตัน
อืม
แต่เครื่องยนต์ปัจจุบันเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่แรงเท่าไหร่
อ
อ่ะ
ถ้าได้เครื่องยนต์แบบ
ืม
Mercedes
คือจะเก่งกว่าเดิม
อาจจะวิ่งฉิวกว่าเดิม
อยากได้ทุนอยากได้เครื่องยนต์อยากได้ทรัพยากรที่ดีขึ้นแล้วคือตอนนี้คือ
อ่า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  ครับ
อืม
คือที่ผ่านมาก็ทำในทรัพยากรที่มีแล้วแต่ตอนนี้อยากได้สิ่งที่ดีขึ้น
อืม
อืม
เออ
ถ้าสมมติแดเนียลเลวีหรือสเปอร์ให้ไม่ได้ไอ้สิ่งที่เขาบอกว่าเขาอาจจะตัดสินใจอนาคตห้าปีแล้วอาจจะแยกทาง
อืม
มันเป็นไปได้นะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่า มันแต่ว่าแมนยูไนเต็ดปัญหาคือแต่งตั้งโซชาไปแล้วเนี่ย
เออ
อันนี้คือพอยต์สำคัญเลยว่า
จะจะจะแก้ตรงจุดนี้ยังไงถ้าเกิดว่าพอชว่างจริงๆคุณจะมีวิธีการไปคุยกับโซชายังไงให้เข้าใจแล้วไม่หักหานน้ำใจกัน
เออ อ่า
ผมว่าผมว่ายากมากเลย
ยากมาก
ผมว่าไม่ว่าจะหาทางพูดหรือหาทางรับมือกับสื่อยังไง ถ้าคุณตั้งโซชาไปไม่กี่เดือน
ครับ
แล้วคุณมาปลดเขา หลังจบฤดูกาลแบบนี้โดนด่าเละครับ
ใช่
อืม
โดนด่าเละ ไม่ใช่แค่ไม่ให้เกียรติกัน แต่จะโดนตั้งคำถามว่า
<laughs>
แล้วทำไมก่อนให้คุมถาวรคุณไม่ไตร่ตรองให้ดีกว่านี้
ใช่ใช่
อืม
คำถามนี้จะถูกย้อนกลับมา
อืม
แล้วก็เหมือนที่โค้ชแอคพูดไว้ด้วยว่าจริงๆโซชาอาจจะผลงานแย่ ในช่วงท้ายฤดูกาล
อืม
แต่เรายังไม่ได้เห็นเขาได้ลองทำงานแบบเต็มเต็มทีมเลยได้สร้างทีมของเขา
ครับ
อืม
แบบเต็มตัว
ใช่ครับ
เพราะที่ผ่านมาถ้าเรามองแบบเอาให้แฟร์นะครับถึงแม้ว่าโซชาจะมีช่วงผลงานแย่แต่ว่า หลายครั้งที่โซชาพูดหลายครั้งที่โซชาให้สัมภาษณ์ผมว่าเขาตอบได้ตรงประเด็นทุกครั้งและเหมือนกับว่าเขาทราบปัญหา
ครับ
อืม
ของแมนยูเช่นเรื่องนักเตะไม่มีใจ
อืม
นักเตะคนไหนไม่พร้อมจะเล่นเพื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เดี๋ยวมีการออดิชั่นกัน
อืม
อะไรลักษณะแบบนี้ผมว่าโซชาเขาชัดเจนแล้วก็ตรงประเด็นดี
ครับ
ดังนั้นผมเลยมองว่าถึงแม้ผลงานจะไม่ดี แต่ลองให้โอกาสซะหน่อย
อืม
ครับ
ถ้าให้และไม่ดีจริงๆ ค่อยว่ากัน
อื
อ่า
ม
คือสิ่งที่ อ่า Daily Mail พูดมาเนี่ยเขาก็พูดในฐานะที่ Daily Mail เขาก็เขียนอย่างเดียวอ่ะเขา
อืม
อ่า
ไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย
อืม
ครับ
เขาก็เขียนในความรู้สึกของเขาว่าเฮ้ย เอาเลยปลดเลยดีกว่าใช้โซชาไปแล้วเดี๋ยวไปถึงธันวาคมเนี่ยคุณก็ปลดอีกคืออันนี้เขาก็เดาไปก่อนแล้วแ
อืม
อืม
ต่ว่าในแง่ของความเป็นจริงแล้วการที่แมนยูไนเต็ดเขาเลือกแล้วอ่ะ แสดงว่าเขาต้องการให้โอกาสโซชาแล้วล่ะ
แล้วเขาผมผมว่าบอร์ดบริหารก็ยังมั่นใจในโซชาอยู่นะ
อืม อืม
ในสิ่งที่ Daily Mail เขียนมาเหมือนกันว่ายังไม่เห็นแบบแผนอะไรที่ชัดเจนผมว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนแต่รอดูซัมเมอร์นี้ก่อนไหมรอดูผลงานสักหนึ่งฤดูกาลก่อนไหมว่าโซชาจะทำให้แมนยูไนเต็ดในปีถัดไปเนี่ยมันต่างจากปีนี้ยังไง
อืม อืม
ถ้าถ้าต่างได้และเห็นพัฒนาการแม้ว่าอาจจะยังไม่
อ่า
ไปถึงในจุดที่ฝั่งฝันไว้แต่มันเห็นพัฒนาการ ผมว่า มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกอยู่แล้วของแมนของบอร์ดแมนยูไนเต็ดก็ได้
แต่ก็ห้ามไม่ได้เหมือนกัน
อืม อืม
ครับ
ที่มันจะมีหนึ่งประเด็นที่คนคิดขึ้นมา
ครับ
คือมันมีช่องว่างตรงกลางนะครับระหว่างคำว่า ผลงานกับเกรงใจ
อืม
ครับ
ถ้าใครจำกันได้ เคสก่อนที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาจะมาคุมแมนซิตี้ ตอนนั้นมานูเอล เปเยกรินีผลงานก็ไม่ได้แย่เลย
อืม
ครับ
ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ซิตี้เลือกที่จะการันตีอนาคตที่ดีกว่า ด้วยการไปเซ็นเป๊ปกวาร์ดิโอลามา ตั้งแต่ก่อนจบฤดูกาล
อืม
อืม
เพียงแต่ของเคสแมนยูกับโซชาเนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่า เปเยกรินีเขาคุมมาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
และหาคนมาแทนที่ดีกว่า มันไม่ค่อยโดนด่าหรอก
อันนี้เข้าใจได้
แต่นี่คุณเพิ่งตั้งโซชาไป
เออ
อืม
ยังไม่ถึงครึ่งปีอ่ะ
เออ อ่า
แล้วคุณจะไปเอาโปเช็ตติโน่ที่มันต้องเสียค่าฉีกสัญญามหาศาล เพื่อเอามาคุมต่อจากโซชาที่คุณให้สัญญาสามปีไปแล้วเนี่ย
เออเออเออ
ครับ
จุดนี้แหละ คือจุดที่ต้องแยกให้ดี
เออเคเคสนี้ผมว่าเห็นภาพชัดเจนนะคือ
อืม ครับ
คือบางครั้งอ่ะ เราต้องการกุนซือที่เก่งๆ เชลซี โรมัน อับราโมวิช ก็เคยอยากได้เป๊ป
ครับ
แมนยูไนเต็ดก็เคยอยากได้เป๊ป กวาร์ดิโอลาอยากได้เจอร์เก้นคล็อปแต่เวลาที่มันไม่ตรงกันอ่ะ
อ่า
คุณก็จะไม่มีทางได้ในช่วงที่เขายังไม่อยากออกอ่ะ
ถูกถูกครับถูกครับ
อืม
คือถ้าโปเชตติโน่อยากออกในซัมเมอร์นี้ แต่โซชาคุณเพิ่งไปแต่งตั้งเขาอ่ะ ผมว่ามันยากที่คุณจะแบบไปปลดหักหน้าเขาเลยแล้วไปตั้งโปเชตติโน่อ่ะ
ใช่ใช่
ครับ
มันมันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมอ่ะ
คือทุกอย่างมันจะไม่ยากขนาดนี้เลยถ้า
นะครับ ยังไม่แต่งตั้ง
แมนยูไนเต็ด
<laughs>
ให้โซชาคุมทีมชั่วคราวจนจบฤดูกาลก่อน
อ่าแล้วค่อยตัดสินทีเดียวตอนจบฤดูกาล
เออนะครับแต่ก็อย่างว่าครับมันไม่มีใครสามารถรู้ได้
ไม่แต่แต่ตอนนั้นน่ะที่ผลงานดีๆอ่ะ
ผลงานดีจริงๆอืม
ถ้าไม่แต่งตั้ง ผมเชื่อว่าตอนนั้นก็มีกระแสแฟนบอล
ใช่
ด่าบอร์ดเหมือนกันซึ่งบอร์ดบริหารก็
ถูก
ต้องทำในสิ่งที่เขาคิดว่าถูกต้องที่สุดแหละ
อืมนะครับเขาก็ไม่รู้ว่าผลงานในช่วงปลายฤดูกาลจะออกมาเป็นแบบนี้หรอกนะครับแฟนบอลเองก็ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่ามันจะ
นะครับ ครับ
ไม่ถูกใจแบบนี้
ครับ
นะแต่แต่ก็อย่างว่าครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันต้องให้เวลา
ครับ
ถูกครับ
นะครับระยะเวลาห้าเดือนกับการคุมทีมใหญ่อย่างแมนยูไนเต็ดบางครั้งเนี่ยระยะเวลาแค่นี้มันน้อยเกินไป
แล้วมันเป็นทีมที่ค่อนข้างที่ทุกคนจะทราบดีว่ามันมีปัญหาตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่การบริหารด้านบน
อืม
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 ลงไปยันนักเตะด้านล่าง
ถูกคือถ้ามันเป็นทีมที่สมบูรณ์เพียบพร้อมทุกอย่างนักเตะโอ้โหเป็นขุมกำลังที่ไม่จำเป็นจะต้องแก้ไขตำแหน่งไหนเลย
นะครับ
อันเนี้ยควรถูกวิจารณ์ถูกต้องไหมถ้าเข้ามาแล้วทำงานไม่ดีกับนักเตะที่ขุมกำลังแบบโอ้โหพร้อมทุกอย่างแต่พอเป็นแบบนี้ครับมันมีปัญหาเรื่องของขุมกำลังเรื่องของ
ครับ ครับ
squad depth ตั้งแต่ก่อนที่โซชาจะเข้ามาแล้ว
เรื่องของสภาพจิตใจนักเตะเรื่องของความมุ่งมั่นนักเตะที่ต้องออดิชั่นกันอะ
อืม
ครับ
ใช่
ไอ้ตรงจุดนี้ผมว่าจริงๆก็ต้องให้เครดิตโซชาที่แบบกล้าเข้ามาทำงานที่ยากอันนี้
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าสื่อต่างประเทศอาจจะมองว่าโซชารักษาสภาพจิตใจนักเตะกลุ่มเดิมเอาไว้ไม่ได้
อืม
ผมว่าถ้าเรามองอีกมุมกลับกันนะ นี่แหละ ถ้าใครที่มันเล่นได้ไม่ดีเหมือนช่วงที่โซชาเข้ามาคุมใหม่ๆ
ครับ
อืม
ขายครับ
ขาย
อืม
นี่นี่คือเห็นแล้วว่าคุณไม่ได้เต็มที่เพื่อสโมสร
ไปเลย
เออ
คุณแค่เล่นตามใจสั่ง อยากเล่นกับโค้ชคนไหนก็เล่นกับโค้ชคนนั้น
ครับ แล้วก็ได้เห็นความเด็ดขาดของโซชาด้วย
ถูก แล้วโซชาเหมือนที่ผมบอกเขาพูดตรงประเด็นตลอดเวลา
อ่า ครับ
ดังนั้น ความเห็นส่วนตัวผมว่าโซชาควรได้โอกาสต่อ
อืม
ครับผมว่าถูกต้องแล้วล่ะหมายถึงว่าณสถานการณ์ตอนที่ตอนที่แต่งตั้งผมว่าเขาก็คิดดีที่สุดแล้วตอนนั้นผลงานดี
อืม
ครับ
ไม่มีใครรู้ว่าแต่งตั้งแล้วจะเป็นอย่างนี้
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าคอสจะอยู่ดีๆจะมาเปิดอย่างนี้คือคือไม่มีใครรู้อนาคตไง
<laughs> ถูก
ครับ
ดังนั้นผมมองว่าแต่งตั้งก็ถูกต้องแล้ว
อืมนะครับอ่ะก็
อืม
ติดตามนะครับสถานการณ์ของโอเล่กุนนาร์โซชากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะทุกคนก็หวังว่าแมนยูจะกลับมาคืนสู่ความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเกมฟุตบอลถ้าได้ดูทีมที่มันขุมกำลังมีความยิ่งใหญ่ได้กลับมาท้าบัลลังก์การลุ้นแชมป์โดยที่ไม่ให้แมนซิตี้ผูกขาดอย่างเดียวเนี่ย นะครับมันก็สนุกมัน
ครับ
อืม
เป็นกำไรของแฟนบอลทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นทั้งหมดนะครับของ
ครับ
Siamsport เจาะประเด็นอนาคตของโซชาน่าจะมีอัปเดตเรื่อยๆแล้วเราก็จะได้มานั่งพูดคุยกันแบบนี้อีก
ครับ
นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ Facebook นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามวันนี้เราสามคนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ